สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงดาวพระพฤหัสนะคะ ที่จะย้ายในวันที่ 19 เมษายนนี้ ซึ่งดาวพระพฤหัสนะคะ ถือเป็นดาวใหญ่นะคะ เป็นดาวตรีเทพ เป็นดาวหัวหน้าดาวศุภเคราะห์ฝั่งดีนะคะ เป็นดาวครุหรือดาวครูนะคะ ของเหล่าเทวดา ซึ่งจะทำการย้ายจากราศีมีนไปยังราศีเมษนะคะ แล้วการย้ายในครั้งนี้นะคะ จะไปดำรงตำแหน่งราชาโชคด้วยนะคะ ราชาโชคนะคะ ก็คือมีโชคดั่งราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองค่ะ ซึ่งดาวพระพฤหัสนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ประมาณ 1 ปีนะคะ แล้วก็การโยกย้ายในครั้งนี้นะคะ ส่งผลอย่างมากกับทั้ง 12 ราศีเลยค่ะ แล้วกว่าที่จะย้ายกลับมาในตำแหน่งเดิมแบบนี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาทั้งหมด 12 ปีเลยทีเดียวค่ะ ถือเป็นโอกาสดีของหลายราศีนะคะ เลยไม่อยากให้พลาดโอกาสที่ 12 ปีมีครั้งค่ะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางนะคะ แล้วก็เป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากจะให้ผู้ที่มารับฟังนะคะ ปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นของชีวิตของคุณค่ะ ก่อนรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของ THE PAYAKORN ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้ทุกๆท่านพลาดการอัปเดตเรื่องดวงค่ะ การเอาชนะดวงชนะชะตาด้วยการรู้ก่อน เตรียมตัวก่อนดีที่สุดค่ะ และคิวนี้นะคะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเองนะคะ ก็สามารถดูเทียบวันเกิดของท่านกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะว่า ดวงชะตาชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรมาฟังกันได้เลยค่ะ ราศีตุลคะดาวพฤหัสย้ายครั้งสำคัญในรอบ 12 ปีนะคะ งานเริ่มอยู่ตัว งานเริ่มเข้า ลุ้นรักฉบับฉุกเฉินค่ะ ชาวราศีตุลคะรักอิสระไม่ชอบอยู่ในกรอบเป็นราศีธาตุลมนะคะ ชอบคิดอะไรได้เองนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งหรือมาบอกนะคะ ชอบคิดค้นเองไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านหนังสือการค้นคว้าหาความรู้หรืออ่านจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ชอบเรียนรู้ด้วยตัวเอง ฉะนั้นราศีตุลค่ะมักจะมี skill ความสามารถเฉพาะตัวนะคะสำหรับราศีตุลแล้วนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา 3-4 ปีนี้นะคะ ไม่ว่าจะป่วยนะคะ หรือว่าเจออุปสรรคการงานนะคะ ต่างๆเนี่ยถือว่าผ่านมาอย่างหนักหน่วงสำหรับราศีตุลนะคะ แต่หลัง 19 เมษายนนี้ค่ะ ข่าวดีนะคะ ชีวิตคุณจะพลิกขึ้นค่ะ การเงินจะฟื้นขึ้นมานะคะ เรามาเริ่มจากเรื่องการงานกันก่อนนะคะ การงานของราศีตุลนะคะกำลังจะฟื้นตัวค่ะ ทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยนะคะ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ ที่ผ่านมางานคุณยุ่งมากนะคะ ไม่เป็นดั่งใจเลยจะบอกเลยว่า หลัง 19 เมษายนนี้ค่ะ งานเริ่มอยู่ตัวนะคะ งานเริ่มเป็นได้ดั่งใจนะคะ ถ้าคุณเป็นหัวหน้าลูกน้องได้ทำตามคำสั่งอย่างดีนะคะสำหรับเจ้าของกิจการร้านค้านะคะ อุปสรรคต่างๆที่คุณเคยเจอนะคะ คู่แข่งต่างๆนะคะ จะบอกเลยว่าหลังจากนี้จะลดลงนะคะ ยอดขายที่คุณคาดหวังนะคะ จะเริ่มได้ตามเป้า ยอดจะค่อยๆไต่ขึ้นไปจนเป็นที่น่าพอใจค่ะ สำหรับการเงินนะคะ ราศีตุลมีเกณฑ์ได้เงินจากคนใกล้ชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนของราศีตุลนะคะ แล้วคุณก็จะได้เลื่อนตำแหน่งด้วยนะ ดังนั้นก็จะได้เงินเดือนเพิ่มนะคะ หรือการค้าธุรกิจนะคะ ก็จะดีขึ้นค่ะ ท่านจะรู้สึกว่าจะสบายขึ้นนะคะ ดอกผลเนี่ยจะไปในทางที่คนใกล้ตัวนะคะ ทำให้เติบโตค่ะ ราศีตุลนะคะ ได้รับอานิสงส์ผลบุญนะคะ รวมไปถึงว่าอาจจะเป็นหุ้นส่วนนะคะ ที่เขาช่วยทำให้ธุรกิจท่านโตขึ้นได้นะคะ เช่นหุ้นส่วนของท่านนะคะ ไปเจอลูกค้าใหม่แล้วเป็นลูกค้าที่ดีนะคะ ทำให้ยอดขายปังนะคะ หรืออาจจะเจอลู่ทางใหม่ๆที่ทำให้มีเงินเข้ามามากขึ้นก็ได้ค่ะ สำหรับความรักนะคะ เป็นช่วงที่ออกแนวความรักอบอุ่นค่ะ คุณจะมีเกณฑ์ได้บุตรนะคะ อาจจะมีน้องเร็วๆนี้นะคะ สำหรับคนที่มีแฟนนะคะ อาจจะมีแพลนอนาคตนะคะ ลงหลักปักฐานร่วมกันค่ะ คนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบรักปิ๊งฉุกเฉินค่ะ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ดังนั้นอยากจะแนะนำว่าคนโสดให้เตรียมเสื้อผ้าหน้าผมให้พร้อมเสมอค่ะ ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนไปนะคะ ยาวไป 1 ปีเลยค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะ สำหรับชาวราศีตุลค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสติค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง The PAYAKORN ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ